สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอยี่งอนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ กับพอดแคสต์นะคะเล่มนี้ดีชวนอ่านนะคะ กับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะคะ ก็คือ book sharing นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะอ่าเดลุสแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรุสลีนานะคะ ชื่อชื่อเล่นว่ารุสนะคะ อยู่ตะปอยอ yingo Narathiwat นะคะ ก็จบจากมหาลัยฟาตอนี จบมาได้สองปีแล้ว แล้วก็ทำงานด้านมีเป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็ทำงานด้านของสิทธิมนุษยชนกับองค์กรนานาชาติที่เป็นประจำหลักที่อินโดนะคะ แต่ว่ารุสก็ทำงานที่ประเทศไทย เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
มค่ะลุสนี่ก็คือเป็นเยาวชนคนเก่งของอำเภอยี่งออีกหนึ่งคนเลยนะคะ ค่ะ ก็ที่เรารู้จักกันนะคะ เพราะว่าเด็กรุสเนี่ยมายืมหนังสือที่ห้องสมุดนะคะแล้วก็เราได้แลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกันนะคะ
อ่าใช่
ว่าตอนนั้นยังไงนะคะเด็กรุส
ตอนนั้นก็คือมาที่ห้องสมุดแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เด็กๆที่บ้านเนี่ยคือปิดเทอมพอดีแล้วเราคิดว่าเอ๊ะเราอยากให้น้องๆเนี่ยเป็น
อืม
social detox นิดนิดนึงเหมือนเหมือนว่าเออน้องๆติดติดโทรศัพท์มากเกินไปแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะหนังสือที่ห้องสมุดเนี่ยสามารถทำสามารถทำเป็นห้องสมุดที่บ้านได้ไหมเพื่อให้น้องๆเนี่ยอ่านหนังสือแล้วก็มีกิจกรรมตรงนั้นใช่ค่ะ
อืม อืม อ่าใช่ค่ะ แล้วก็ห้องสมุดเราก็ไปตั้งบ้านหนังหนังสือชุมชนนะคะที่หมู่สามตำบลตะปอยอนะคะ
อืมค่ะ
บ้านเดลุสนะคะ ก็ได้รับอ่าการการตอบรับอย่างดีนะคะ
อืม
จากน้องๆเยาวชนในชุมชนนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะ หัวข้อที่เรามาคุยกันวันนี้ก็คือ book sharing นะคะวันนี้เดลุสมีหนังสือมาแลกเปลี่ยนนะคะ
อืม book sharing เราจะมารีวิวหนังสือแล้วก็แลกเปลี่ยนหนังสือเนาะใช
ค่ะ
่
เล่มแรกเลยค่ะ
เล่มแรกเนี่ยจะให้เป็นเล่มนี้ ก็คือ Our Iceberg is melting ก็ทุกอย่าง
เมื่อ ปกติดีก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตรงเล่มนี้เนี่ยคือเราดูเผินๆอาจจะดูว่าเฮ้ยมันเป็นหนังสือการ์ตูนหรือเปล่าเพราะมีรูปเพนกวินเออมันมันเป็นอะไรเกี่ยวกับเพนกวินหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าพอเราพลิกข้างหลังเนี่ย
อืม
มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับหมวดธุรกิจ
อ
อ่าเป็นหมวดธุรกิจว่าเอ๊ะถ้าเราลงธุรกิจแล้วแล้วธุรกิจเราไปไม่รอดเนี่ย
ื ม
เราควรตั้งหลักกับมันยังไงดีอืมเราควรอยู่ตรงนั้น
อืม
รอรอเขาเรียกว่ารอโอกาสเข้ามาหาเราเอง หรือเราควรออกไปจาก comfort zone แล้วก็ไปหาโอกาสข้างนอก
อื
ตรงนี้ใช่ค่ะอืม
มค่ะเป็นหนังสือแปลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นหนังสือแปลของ
นะคะจอห์น
สำนักพิมพ์วีเลิร์นใช่ค่ะ
วีเลอร์นะคะ
เป็นหนังสือแปล อืม
ผู้แต่งคือคุณจอห์นคอต
จอห์นคอตเตอร์ค่ะอืม
เตอร์นะคะ ต่อไปของพี่นีนะคะ ที่จะมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ หรือว่ารีวิวหนังสือกันก็คือเล่มนี้ค่ะ Super Productive ค่ะ ของคุณลวิทย์หานุสาหะนะคะ ก็เล่มนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยเป็น แฟนคลับ
เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับนะคะของพอดแคสต์ของคุณลวิทย์หานุสาหะอยู่นะคะ ของพอดแคสต์ Mission to the Moon นะคะ
อ่าใช่
แล้วก็คุณลวิทย์ออกหนังสือมานะคะ ที่จริงเขาออกมาหลายเล่มนะคะ เล่มนี้ก็คือเป็นเล่มแรกๆของเขานะคะ ก็คือเล่มนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเทรนด์ของคนทำงานนะคะเรื่องการ
อืม
productive เนี่ยค่อนข้างจะฮิตมากนะคะในสังคมวัยทำงานนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการตัวเอง แล้วก็การพัฒนาตนเองนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ เล่มนี้ก็คือ จะมีการเหมือนกับว่าให้ mindset เราเรื่องการพัฒนาตนเอง แล้วก็เพื่อนร่วมงานสภาพแวดล้อมว่าเราเนี่ยจะพัฒนาตัวเอง แล้วก็เพื่อนร่วมงาน หรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นหนังสือที่แบบให้แรงจูงใจในการพัฒนาตนเองอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งนะคะ
อ่าเล่มนี้อีกอีกเล่มนึงก็อยากมาป้ายยาเหมือนกันเนาะภาษาอังกฤษก็คือเป็น
อ่า
Surrounded by Idiot หรือภาษาไทยคือวิธีเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่า
อืม
<laughs> เหมือนเขาเกริ่นไปว่าทุกคนเนี่ยคนที่เราเจอ รอบๆตัวเราคือทุกคนต่างเป็นคนงี่เง่าให้แก่กัน
อืม
เออบางทีเราเรามีเพื่อนอยู่สองสามคนอย่างเงี้ยค่ะเราไม่รู้ว่าบางทีเราคุยแค่ประโยคทั่วไปแต่ทำไมเพื่อนรู้สึกไม่ดีกับเราอะไรเงี้ยเรา
อ่า
คือหนังสือเล่มนี้อธิบายได้ว่าคนสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกเป็นยังไงบ้างอืม
อืม
ก็คำคำว่าเฮงซวยทีนี้คือการที่ว่าเราต้องเข้าใจเพื่อนร่วมทีมว่าแต่ละคนเนี่ยมีความงี่เง่าแต่ละคนแต่ละสไตล์แบบไหนกัน
ใช่แต่ละคนมีความงี่เง่าต่างกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะพอเราพอเราอ่านเล่มนี้แล้วก็รู้ว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยมีความงี่เง่าหรือความสไตล์แต่ละ เอาสไตล์ของตัวเองต่างกันเราก็สามารถที่จะรับมือกันได้อ่ะ
เออค่ะ
ก็คือในนี้มันมันจะบอกว่ามีคนที่ประเภทสีแดงสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงิน
อืม
โดยที่คนสีแดงจะเป็นคนที่พูดตรงๆ
อืม
พูดเสียงดังเป็นคนที่ชอบเป็นผู้นำโดยโดยกำเนิดอยู่แล้วอืมแล้วก็จะเห็นชัดว่าถ้าในกลุ่มใครที่พูดเสียงดังใครที่ว่าชอบตัดสินใจนำกว่าเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นคนสีแดงอืม
อืมอืม อืมอืมค่ะ
ส่วนสีเหลืองจะเป็นคนที่ว่าพูดเก่งพูดเก่งโน้มน้าวเก่งแล้วก็ชอบในการทักษะการสื่อสารมีคนอดทนใจเย็นตรงนี้ใช่ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็สีเขียวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคนที่ว่าคนสบายๆเหมือนแคร์ความรู้สึกของเพื่อนแต่ว่าเงียบๆเหมือนดูห่างๆอย่างของหัวจะไปประมาณนั้นแล้วก็จะเป็นคนที่เก็บรายละเอียดของเพื่อนที่ตกหล่นไปแต่ว่าคนสีน้ำเงินที่เป็นคนที่โอเวอร์กว่าสีเขียวก็คือเป็นคนที่เก็บ
อืม อืม อืม
detail รอบคอบมากกว่าสีเขียว
อืมค่ะ
อืมใช่ค่ะ
โอ้เด็กรุ่นนี้ก็คือเก็บรายละเอียดเยอะเหมือนกันจำได้หมดทุกสีเลย
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่ากับว่าอ่าที่ทำงานตอนนี้คือทุกคนในทีมเนี่ยจะคือแต่ละคนคือจะมีสไตล์ของตัวเอง
<laughs> ค่ะ เออชัดเจน
ต่างกันหมดเลย รู้สึกจะเป็นคนสีแดงเลยเป็นคนพูดเสียงดังแล้วก็พูดตรงๆอืมแล้วก็เพื่อนก็จะเป็นคนโน้มน้าวเก่งเวลาเหมือนต้องคุยงานอะไรเงี้ยเราจะส่งเพื่อนสีเหลืองเข้าไปคุยพอเรารู้ว่าถ้าสีแดงคุยอ่ะมันอาจจะดูแข็งทื่อเกินไปก็เลยส่งคนสีสีสีเหลืองเข้าไปคุยใช่ค่ะ
อ่า อื ม อ่า อ่า โอ้ ค่ะ
ส่วนเวลาทำงานอะไรเงี้ยคือถ้าคนสีสีแดงกับสีเหลืองจะจะคิดเป็นภาพใหญ่
อืม
อ่าเป็นภาพใหญ่เช่นจัดงานวันเด็กจัดที่ไหนยังไงแต่คนสีเขียวกับน้ำเงินจะเก็บรายละเอียดว่าการที่จะทำหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันต้องมีอะไรเข้าไปบ้างกิจกรรมอะไรเข้าบ้างเหมือนว่าเป็นเป็นการอุดรอยรั่วของคนแดงกับเหลืองที่
อืม อื ม อ๋อ
ที่มองข้ามตรงนั้นไปใช่ค่ะ
อืมค่ะแต่จะดีมากเลยนะคะถ้าทีมเรามีครบทุกสีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันสามารถเติมเต็มได้แบบใช่ไหมคะทุกรายละเอียดเลยโอ้ค่ะดีมากเลยก็คือเหมือนกับเราอ่านหนังสือเล่มนี้นี่ก็คือจะทำให้เราเข้าใจเพื่อนร่วมงานมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ อืม มากขึ้นใช่ค่ะ
รวมทั้งสามารถรับมือด้วยนะคะ
อืมอืมอืมรับมือด้วยเข้าใจมากขึ้น
ใช่ อืม
แม้กระทั่งเข้าใจว่าตัวเองอะเป็นอะไรความงี่เง่าของตัวเองขนาดไหน
อ่า
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ก็คือเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหน
ใช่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 ค่ะ ประเภทไหนด้วยใช่ค่ะอืม
อืมค่ะน่าสนใจมากเลยค่ะต่อไปนะคะก็เล่มที่สองที่มาแชร์ลิงก์กันนะคะก็คือเล่มเล่มนี้เลยค่ะโชคดีที่มึงได้อ่านนะคะหยาบคายนิดนึงนะคะมีคำหยาบนิดนึงนะคะก็ตามสไตล์น้าเน็กนะคะ
มีความดิบตามนานิก
ใช่ค่ะเล่มนี้นะคะก็หลายคนก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะคะจากเพราะว่าน้าเน็กเนี่ยมีรายการด้วยนะคะ
<laughs> ในการ
อย่าหาว่าน้าสอนนะคะรายการอย่าหาว่าน้าสอนนะคะก็คืออ่าเล่มนี้ก็คือถอดเทปมาจากรายการนั้นเลยนะคะก็คืออ่าน้าเน็กเนี่ยรวบรวมนะคะประสบการณ์ที่อ่าคนที่โทรเข้ามาในรายการนะคะจัดมาเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะคะมีหกหมวดด้วยกันนะคะก็คือมีหมวดความรักครอบครัวเพื่อนอ่าทำงานเป้าหมายชีวิตนะคะแล้วก็เบ็ดเตล็ดนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
นี่นะคะ ก็คือเอ่อเราก็คือจะได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับประสบการณ์ของคนที่โทรเข้ามาปรึกษาชีวิตนะคะเข้ามาในรายการแล้วก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อแต่ละคนเนี่ยมีปัญหายังไงและวิธีการหรือว่าแนวทางในการแก้ปัญหาเนี่ยแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะคะ เรียกได้ว่าอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือเราจะได้อ่าอ่านได้เรียนรู้เรื่องประสบการณ์นะคะของผู้คนที่โทรเข้ามาในรายการอีกทีหนึ่งนะคะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาที่ใกล้เคียงนะคะเราค่ะ
ค่ะก็จากเสริมของพี่นี้ถือว่าเราได้เรียนรู้แนวทางจากคนที่ได้พบเจออีกค่ะ
ค่ะ อ่า
จากคนที่พบเจอโดยตรงถูกไหมคะก็
ใช่ค่ะ
ก็ชอบคำนี้เพราะว่าเหมือนแบบว่าบางบางประสบการณ์เนี่ย
อืม
เราไม่จำเป็นต้องต้องเรียนรู้ผ่านตัวเราเองแต่ว่าการเรียนรู้ผ่านตัวอักษรหรือการการบอกต่อจาก
ใช่ ผู้
ผู้ผู้ผู้ที่ว่าผ่านประสบการณ์ประสบการณ์มาโดยตรงเนี่ยทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาตรงนั้นแล้วก็ไม่บาดเจ็บตรงนั้นเราไปหาทางทางอื่นเพื่อเพื่อจะไปต่อ่ในในในเป้าหมายของเราใช่ค่ะ
ผ่านประสบการณ์มาแล้ว ใช ใช่นี้นะคะก็ทั้งสี่เล่มนะคะที่เรามาแชร์ลิงก์กันวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็หวังว่าจะเป็น การ sharing ของเราจะเป็นการจุดประกายการอ่านนะคะ หรือว่าแบบมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ จากคนที่อ่านแล้วหรือว่ายังไม่เคยอ่านนะคะ
อืม
ได้มีแนวคิดอะไรเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณเดลุสมากเลยนะคะที่มา
ยินดีค่ะ
sharing กับเราวันนี้นะคะ ก็ พอดแคสต์ อี พี หน้านะคะ เล่มนี้ดีชวนอ่าน อี พี หน้าจะเป็นใครก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ